สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่อัดไปแล้วนะ อัดไปนานแล้วด้วยนะ แต่ว่า แอปอัดพังนะฮะ ก็เริ่มอัดใหม่อีกแล้วนะครับ ก็ สัปดาห์นี้มี Black Diamond นะครับ เอ้ย Diamondback นะครับ ก็จะเป็น 3-3 นะฮะ skill เป็น ongoing นะครับ ถ้า การ์ดคู่แข่งมีการถูกลดพลังก็คือ จะโดนแมนติง จะโดน US Agent จะโดนใครก็ตามดึงพลังมาต่อให้1ก็ตามก็ จะลดพลัง2นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นกับ toxic นั่นเองเนาะ toxic เฉยๆไม่ใช่จังก็ดอกเดียวออกนะฮะ เราไม่ได้นี่แล้วก็มี โหมดใหม่เนาะโหมด Sanctum Showdown นะครับ เป็นอีกโหมดหนึ่งที่ได้ของฟรีค่อนข้างเยอะก็ใช้มนต์คัมภีร์ในการเล่น นั่นเองแล้วก็ถ้าชนะหรือแพ้ก็ตามเขาก็จะได้ แต้มมา แต้มน่าจะเป็นแต้มที่เขาพูดถึงน่าจะเป็นแต้มนี้คุณพ่อก็ไม่ได้เล่นเนาะก็ได้ถึงมากสุดก็จะเป็น Sorcerer Supreme ก็จะได้แต้มบทมาเรื่อยๆนั่นเองนะฮะ แล้วก็ใน shop ก็จะมีการ์ดใหม่อย่างลุงเบน ลอฟรีแล้วก็กอกอนนะครับลุงเบนก็เมื่อตายจะกลายเป็นสไปเดอร์แมนเนาะลอฟรีก็เป็นลดพลังเหมือนกันดูดพลังของการ์ดใบในลูเขตมาแล้วก็ กอกอนจะเป็น การ์ดเคาน์เตอร์อลิเชมก็คือการ์ดที่นอกจาก main deck ที่เสกมามันจะ บวก 1G นะฮะมาสุด 6G ก็จะมี variant เป็นหว่องด็อกเตอร์สเตรนแล้วก็บารอนวันโดเนาะแล้วก็มีการ์ดผู้4หรือผู้5อีก4ใบ มีกรอบมีสกอร์อีก3อันนะอีก3อัน2ครั้งนะฮะ emote ฉายากรอบ blah blah แล้วก็เครดิตนั่นเอง ก็ใครทำอะไรเสร็จแล้วก็มาเล่นได้นะครับมีเวลา2อาทิตย์แล้วก็ Conquest วันนี้สัปดาห์สุดท้ายแล้วของ season ก็จะเปิด Infinite มา ก็ไปเล่นได้ซึ่งคุณพ่อน่าจะไปลง Showdown หมดคุณพ่อก็เลยฟาร์มของไอ้นี่ไปแล้วเพราะฉะนั้นคุณพ่อก็จะแลกเป็นกรอบม่วงนะฮะ1กรอบ อีก1อันคุณพ่อเหลือ800ก็จะแลกเป็น booster ไป เราก็จะได้ Variant Dazzler นั่นเองนะฮะก็ได้เก็บแค่นี้โชว์ไออันนี้คุณพ่อเก็บแค่นี้พอใจแล้วไม่ได้เก็บอย่างอื่นแล้วเพราะว่าเยอะเกินมันเหนื่อยนะขี้เกียจเล่น นั่นเอง ก็ Sanctum เอ้ยไม่ Sanctum deck ของ Black Diamond Diamondback นะครับก็จะมีคุณพ่อเตรียมไว้2 deck ซึ่งนี่ลองทั้ง2 deck แล้วเพราะว่าอย่างที่บอกอ่านเป็นละคลิปพังนะฮะก็ deck แรกจะเป็น deck Negative Power แบบ Negative สุดๆนะฮะก็จะใส่พวกตัวลดพลังซึ่ง เท่าที่ลองมา คุณพ่ออยากจะเปลี่ยนอะไรตัวออกอย่างมิททีคคุณพ่อว่าคุณพ่อจะเอามิททีคออกแล้วใส่เป็น กินกอบลินเหมือนที่ตั้งใจไว้ตอนแรกเพราะว่าถ้าที่ลองมามัน คุณพ่ออยากใส่กินกอบลินมากกว่า มากกว่ามิดจริงๆแต่มิทีก็อยากใส่นะเอ้ยมิดไอแคสเซนดาโนวาก็อยากใส่นะ เออก็ถูกแล้วนี่หว่าคุณพ่อเอามิทีออก เพราะว่า ในตอนเนี้ยมันเอแจกอะถ้าเราลงเอแจก turn 5แล้ว deck หลายๆ deck ตอนเนี้ยเขาใส่ยอดนักยิงอย่างชางฉีเยอะมาก คือแทบจะการันตีเลยว่าแทบจะต้องลง turn 6เลยอะ ก็ตามนั้นเลยนะฮะ มา อือฮึ อือฮึโอเค แคสเซนดาโนวามาก็โอเคนะ มาก็ดีใจละป้ามาผมก็ดีใจ เซรีน สุบๆ-3นะเซรีนตอนนี้-3แล้วนะโอ้ยเจอกับอันนี้เหรอ แล้วโทษยอมแพ้ไม่ได้ด้วย เจอกับเด็ก เฮรา อือฮึ อือฮึ อืม สี่ ลงวัวเหรอ วัวจริง อือฮึ มันชกวัวไม่ได้ เพราะ ชกวัวไม่ได้ก็ให้มันลดเยอะกว่าลดเยอะกว่าเดิมแล้วกัน ถ้าเขาลงไอออนแมนมาก็ต่อยได้นะ แล้วก็ลูกเคจ อือฮึ อย่างไรก็ได้เล่น Diamondback นะ อือฮึอือฮึ อือฮึ เพราะว่าตอนนี้แฮชเมดกับตานี้แฮชเมดไม่คุ้ม เพราะว่าคู่แข่งเขาลง turn สุดท้าย turn เดียว ลงเฮล่า turn เดียว อือฮึ โอ้ โอ้ยยา ไอ้ยา ไอ้ยา ยากเลยนี่ โอ้ยตายแล้ว เฮล่า ขวา ขวาอีกสวย
Who will the winds bring?
เอ้ย เอ้ย ได้ปะ เอ้ยยะ โอ้ย บุญภาวาสนากลางนี่โดนหนักๆ เพราะว่าโดนแบ็ค Diamondback รัวๆทุกตัวนะเพราะว่ามันแคสเซนด้าคู่กับสโกเปียนยังไงก็โดนหมดอยู่แล้วอะเซรีนอีกโอ้โห ชนะ quest ด้วยทำ quest พลังต่ำกว่า10ชนะด้วย <laughs> โอ้ย โดนอย่างนี้เขาเล่นเฮล่าอ่ะผมก็เป็นอย่างนั้นแหละ โอเค ขวาหมดเนี่ยโคตรเครียดนะเฮล่าลงเลนเดียวหมดเลย มีตั้งหลายเลนเจไม่ไปเลยเจไปเลนเดียว อันนี้อะไรเนี่ย เนี่ยในคอมก็เป็นนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคกลับมาแล้วก็อย่างที่บอกนะอยู่ดีๆดีๆมันเป็นอะไรไม่รู้ช่วงนี้นะ เล่นในคอมก็เป็นนะในคอมก็ เวลา อะไรนะเวลาจบตาเงี้ยอ่ะก็อยู่ดีๆก็ขึ้นจอดำนะก็ต้องมารีเครื่องรีเกมใหม่แบบ โอ้ งงไปหมดนะ ไอ้ quest นี่เก็บไว้เผื่อเอามาเล่น Sanctum นะคุณพ่อว่าจะเล่นเซาเทอร์นะ เล่นลูกหลักใน Sanctum นะเพราะว่า พลังมันเยอะไงคุณพ่อเลยคิดว่าเล่น เพราะว่า Sanctum อ่ะมันจะชนะกัน ทุก turn locate ไหนชนะ locate นั้นจะมีพลังมีแต้มอยู่ถ้าได้16แต้มก่อนก็ชนะก็คือไม่มีจบเกมใคร แต้มนำก่อนก็ชนะนั่นเองนะฮะ โอเค โอกเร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  โดนกอบลินลบหก ก้อนหิน แซบ พลังความแซบ แล้วก็กอบลินซ้าย กอบลินกลางก็ได้นะกอบลินขวาก็ได้ ชีโฮก กอบลินนี้แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยว turn ต่อไปคุณพ่อจะใช้เลดการ์เดียนซ้าย เอามาต่อยแซม อือฮึ โอเค US Agent โอเค ก็ชกแซมให้ชมนะฮะ ชกพี่แซม อือฮึ เขากลัวเราโยนก้อนหินทำทางอีกรอบนึงนะ เราไม่ได้โยนแล้ว ชก เท่ากับว่าตอนนี้กลางเขาก็โดนกลางเขาแพ้แล้วหนึ่งเพราะว่ามูฟไม่ได้แล้ว เกลี่วูด เกลี่วูดลักๆ ไปโดนอีกแซม ชึบ เซราก็โดนชึบชึบ อือฮึ กลางเขาโดนคล็อกแล้ว ซ้าย ให้คุ้มก็ต้องเอแจกปะ แต่กลัวฝั่งตรงข้ามเขาจะใส่ ลูกเขตเหมือนกันอย่างเดียว แต่กลางอ่ะชนะแน่ ต่อให้ใส่ลูกเขตก็ชนะ หรือเปล่าวะ-3 -3เป็น 4-2 2เท่าอีกโอ้ย โอ้ย2เท่าอีก ลงเป็นอย่างนี้การันตีชนะ ถ้าเขามีลูกเคจก็การันตีชนะ โหลงเต็มเลย Diamondback แอะ แฮ่ แล้วเราโดนแทน เราไม่ลงลูกเคจ แล้วเราไม่ลงลูกเคจ โอ้ยตาย ถ้าลงลูกเคจจะเป็นเท่าไหร่เนี่ย3 5 6 5 8ก็ยังแพ้อยู่ดีเนาะ15จริงๆลงลูกเขต มันก็ไม่ได้ชีฮักมัน น้อยไปแต้ม นิดเดียว คิดไปแล้วว่าต้องมีลูกเขตตังหงิดตังหงิดตั้งแต่เมื่อกี้แล้วลูกเขตมาแหง มาจริง เนี่ยบางทีเด็กนี้ถึงอยากใส่ ไอ้นี่เข้าไปด้วยอ่ะอยากใส่ Enchantress เข้าไปให้มันจบ แต่ 4G ไง Enchantress มัน 4G อ่ะต้องถ้าอย่างนั้นเราต้องใส่ซาบูแทนใยนี่แทนเนาะ อือฮึ Weird World ฮอบกอบลิน อ๋อ กาแล็กตัส เซรีนเขาด้วยนะไม่ได้เซรีนเราเพราะเซรีนเราฟอยนะ <laughs> คุกข้าวให้กาแล็กตัส โอเคซูเปอร์โฟร ซูเปอร์โฟร ทำไมถึงลงได้ อ๋อนี่มันกินกอบลินเรานี่ ได้ พี่น้องอยากได้พี่ก็จัดให้ นี่แบ็คไดมอนด์เราใช่ไหม <laughs> อืม อืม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  อืม อืมตัดแน่นอน มองไปทางไหนก็กาแล็กตัสแบบน่าจะ 100% นะโอ้นี่กอบลินเขาด้วยเหรอ โอเคไม่ใช่กอบลินเราด้วยนะ เป็นกอบลินเขาไม่ใช่กอบลินเรา เราจะเล่นอะไรดี ตัดอะตัดแน่ ตัดแน่แม่จ๋าแต่ว่า จะตัดแบบใด เอแจกโดนลดพลัง อืม สุบสวบ อืม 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 อืมอืม อืม นะตัดแน่บอกเลยยังไงก็ตัดตัดแน่แม่จ๋าอยู่แล้วแน่นอนแบบเด็กคือกาแล็กตัสกาแล็กตัสนะ เด็กแบบกาแล็กตัสกาแล็กตัสนะคือเขาจะเคาะกลางเรา แต่ว่าเราส่วนกอบลินไปให้เขาก่อนไง เขาเลยเคาะกลางเราไม่ได้ ตัดแน่แม่จ๋า โอเคนะฮะ ก็อีก deck หนึ่งก็จะเป็น deck Toxic เหมือนกัน แต่ว่าเป็น Toxic กับเล่นคู่กับ High Evolutionary เนาะก็หลักๆแล้วก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่าไม่ได้เป็น High Evo ที่เขาเล่นกันในปัจจุบันนี้นะHigh Evo ที่เป็น Toxic นะครับคุณพ่อก็แค่เพิ่ม Diamondback มา ก็จะเป็น Silver Sable Hazmat เหมือนเดิมScorpion Luke Cage เหมือนเดิม Black Diamondback เหมือนเดิม Red Guardian เหมือนเดิมนะครับ Cyclops เหมือน Cyclops ก็แก๊ง High Evo จะมี Cyclops กับ Abomination Anti Venom Man-Thing ถ้าไม่มีไปใส่เป็น The Thing แทนได้ ใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็ Ajax สำคัญมากๆนะครับ Ajax ก็ deck นี้พยายามทำให้ก็คือเล่นตัวท้าย turn 6จะลง Ajax คู่กับ Abo นั่นเอง หรือจะเป็น มันต้องเป็น Ajax คู่ Abo เพราะว่า ไม่งั้นอย่างที่บอกนะ ตอนนี้ชางฉีมันเยอะ เยอะแบบ เรียกได้ว่าโคตรเยอะนะฮะ เพราะฉะนั้นเราโดน Ajax ลงมาปุ๊บ turn 6ลงนะลงชางฉี ก็อาจจะแก้ทางในการลงเป็น Abomination อีกตัวหนึ่งในพื้นที่ Ajax นั่นเองนะฮะ อือฮึ อือฮึอือฮึ เล็กกี่โมง Where are you mini ไอ้ยา ไม่ยา ไปซะเลี้ยว หายไปเลี้ยว แต่ แรปเตอร์ ก็จะลงเป็น Luke Cage เนาะ Man-Thing หรือ Anti-Venom ก็ได้เนาะ ชกให้พลังติดลบ ไว้ชกไม่ทันแหละ จะไว้ชก turn หน้าก็ไม่ทันแหละ อ่ะ ได้ชก ไปที่หยอดแทน เอ๊ะ ชกโล่นี่หว่า ตุบ โล่ติดลบ ในติดลบอีกทีหนึ่ง อือฮึ ถ้าอย่างนี้เหรอ เราลงเป็นไอ้นี่ มันไม่คุ้ม ต้องลงเป็นไอ้นี่แทน อือฮึ Enchantress อ้าว แล้วใบตัวเอง ฮะ ทำไมใบตัวเอง อ๋อ มันใหญ่สุดเนาะ โอเค เข้าใจได้ ได้อะไรฟรี ได้ไซคลอปฟรีเหรอ ขวาโดนไม่หมด Snap ด้วย กลัวตรงนี้นะ เอแจ็คเราเล็กมากเลย เขาคอกตัวเองกลางด้วยนะ โอเค เข้าใจ ฉะนั้นเขาลงซ้ายเป็นอโบเราแน่นอนแล้วหนึ่งตัวเขาลงฟรี แล้วมันก๊อปเฮสเมด โคตรเวอร์ และไอ้เพนี่ออดเสกไอ้นี่มา โคตรเวอร์ เวอร์จัดเวอร์จัดเลยครับพี่1 2 3 7 8 9 9 11.2 เท่าแต่ขวาแพ้ซ้ายแพ้ ซ้ายเขาลงได้เยอะมาก นะไม่คุ้ม โหโหโหคือขี้โมอ่ะขี้โมจัดเลยอ่ะ ได้ลีเจียนจากเพทิออตแล้วก็ได้อ l ไ i เนชั่นแล้วไอ้นี่ได้อะไรได้มาเป็นแฮชเมด ดูอย่างนี้ไปเป็นแชมป์ได้เลยนะ นี่เขาเรียกว่ามือแชมป์นะ เวอร์เกิน มือแบบเวอร์จัดเลย ตอนนี้คุณพ่อเล่นไฮอีโวแบบเนี้ยไม่ค่อยถนัดแล้วกลายเป็นว่าเล่นได้แค่ไฮอีโวที่ พลังอย่างเดียว <laughs> พลังชีฮักอย่างเดียว ถ้าไม่ชีฮักได้ไม่ได้แล้วแบบ เหมือนกับ บล็อกตัวเองไปเพราะว่า ไม่รู้สิปกติแล้วก็เล่น toxic ไม่ถนัดอยู่แล้วนะสมัยก่อนตอนสมัยก่อนเล่นเบลส์ไม่ได้ใช่ไหมตอนนี้ toxic ไม่ค่อยได้แทน อย่างนี้ลงตาม curve น่าจะเจอ deck เดียวกันนะ ไม่ก็เบลส์เพราะว่า มันก็มีอยู่แค่นี้นะตอนนี้ ลงได้ตาม curve หรือเปล่า อ๋ออันนี้ น่าจะเบลส์ หรอแต่เขาผมควรลงฮูดกลางป่ะถ้าจะเบลส์ อ่ะเบาเบาแล้วแหละ อืมฮึ Anti Venom สุ่มให้ใครมาแล้วก็แมนติงลงสัก locate หนึ่งให้มันลดพลัง The Hood ลงแมนติงกลางก็ได้นะการแทบจะการันตี นิโกะ เปลี่ยน locate กลาง โดนไป อือฮึ ฟรีเอแจกงั้นหรือ เราได้ฟรีเอแจกงั้นหรือ ให้คุ้มต้องลงสาย เพราะว่าขวาน่าจะใช้ฟอลคอนดึง ยังไงก็ดึง ดึงอยู่แล้ว เอาขวา เขาก็ลงขวาแน่นอน เพราะฉะนั้นเราต้องบวก4ทุกที่ไป บวก4ไปในทุก locate ลง Diamondback ซ้ายได้ ไอ้นี่กลางกับกลางนี่ เพราะลงลิงขวาแน่นอน ไม่ลงลิงขวาแล้วฮะ ลงลิงกลางแล้วสินะ เอ้ย ลงลิงขวาว่ะ ลงลิงขวาก็โดนดิ โดนปะวะ โดนหรือเปล่า ปึ๊บ ชก เป็น เฮามัด อูยา บอกแล้วลงลิงขวาก็โดน ถ้าเขาไม่ลงลิงขวาลงลิงกลางแทน มันจะบวกไป5ก็ยังชนะอยู่ดีนะ เพราะว่า เอาต่อให้เขาเอาเดมอนตัว5ออกเป็น10แทนก็มากสุดแค่24ก็โดนอยู่ดีนะฮะ โอเค ก็ น่าจะโอเคแล้วเนาะกับ deck Toxic นะครับ ก็ จริงๆนะ แนะนำคุณว่าแนะนำนะครับ ก็แนะนำให้ไปเล่น Sanctum Showdown ก่อน เพราะว่า มันได้ของค่อนข้างดี มันได้ของฟรีเขาเรียกอะไรได้ของฟรี ได้การ์ดใหม่ ได้การ์ดสำหรับคนที่การ์ดไม่ครบก็มี4 พู4 พู5ให้สุ่ม มีทั้ง การ์ดอย่าง ถึงแม้การ์ดใหม่อย่างกอก้อนลุงเบนอย่างนี้มันจะเป็นการ์ดที่แบบเกลือก็ตามแต่ก็การ์ดฟรี ที่คุณพ่อทั้งหมดอ่ะคุณพ่อคิดว่ามีแค่รอฟรีตัวเดียวมาคิดว่าโอเคเพราะว่ามันเอามาเล่นกับ toxic ได้นั่นเองนะฮะก็ ประมาณนี้แล้วกันกับ deck Toxic ทั้ง2 deck นะครับไปลองจัดลองเล่นดูได้เนาะ ข้างตู้ การ์ดอะคุณพ่อคิดว่าดีแล้ว Black Diamond ดีแล้วรอแค่รอฟรีตัวเดียว deck จะสมบูรณ์ขึ้นเยอะ นิมลอสโอเคเล่นได้แล้วก็ Phoenix Force ก็ไม่ได้ถือว่าแย่เนาะ art ก็สวยดีนิมลอสก็สวยดีนั่นเองนะฮะก็ เหมาก็ถือว่าโอเคอยู่นะไม่ได้แย่นะหรือว่า ถ้าอยากจะเก็บก็คือเก็บไปเดือนหน้าซีซั่นหน้าก็จะเป็นอเวนเจอร์100 BC 10,000 BC เนาะ ก็เป็นอีกเดือนหนึ่งที่การ์ดดีๆเยอะก็อาจจะไปรอเล่นอาทิตย์หน้าเดือนหน้าก็ได้นะฮะก็ ประมาณนี้วันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ